ตรี My nickname is Dia. I am studying in ประถม six at บ้านนาปูนากลาง School อุดรธานี Primary Education Service Area Office three. กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ วาระครบมหกรรมการศึกษา ดิฉันเป็นตัวแทนเดินทางมา จากโรงเรียนบ้านนาปูนากลาง ดิฉันชื่อเด็กหญิงจารวี นามมูลตรี ขอน้อมนำนิทานคุณธรรม อันหลากหลาย วัวสามสหายนี่ไงประทับใจกันทั่วหน้า ตั้งสติสมาธิดีๆ พร้อมหรือยังน้องพี่ นิทานจะเริ่มณบัดนี้นะ ณหมู่บ้านชายป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าและป่าไม้ ท้ายหมู่บ้านมีกระท่อมหลังเล็กๆ เป็นที่อยู่อาศัยของชาวนาและลูกสาว พร้อมกับวัวทั้งสามตัวซึ่งเป็นเพื่อนกัน วัวทั้งสามตัวนี้ยังเป็นเพื่อนที่ดีของลูกสาวชาวนาอีกด้วย วันหนึ่งชาวนาและลูกสาวต้องไปทำธุระที่หมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งนู่น ก่อนไปชาวนาและลูกสาวได้มากล่าวทักทายวัวทั้งสามตัว แล้วพูดว่า
โอ้ย พวกเจ้าทั้งสามตัว จงรักใคร่สามัคคีกันให้ดีนะ ฉันและลูกจะไปทำธุระสักสี่ห้าวัน เมื่อทำธุระเสร็จแล้ว ฉันและลูกจะรีบกลับมานะ
อ้าวพี่วัวจ้ะพี่วัว จากไปครั้งนี้ ตัวฉันและตัวพ่อฉันขออ้อนวอนเทวดาฟ้าดิน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองพี่วัว แต่พี่วัวจงจำไว้ว่า อย่าไปเที่ยวไกล เกินฝั่งทางนู้น อันตรายนักแล สิงโตตัวร้ายเจ้าแม่ คอยดักกิน ฉันกับพ่อไปก่อนนะจ๊ะพี่วัว บ๊ายบาย วัวทั้งสามตัวเชื่อฟังคำของชาวนาและลูกสาว ก็พากันหากินหญ้ารอบๆกระท่อมนั่นเอง ความสามัคคีของวัวทั้งสามสหาย จึงทำให้มีพลังแกร่งกล้า สัตว์ทั้งหลายรวมทั้งเจ้าสิงโต ที่อยู่รอบๆนั้นต่างก็กลัว สิงโตจึงคิดอุบายแผนร้าย จ้องจะจั จับกินวัวทั้งสามสหายนี้แบบง่ายๆ
ฮ่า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 ข้าคือสิงโต หน้าใหญ่ ตัวสูง ชั่วร้ายน่ากลัว เอ๊ะ ข้าจะทำอย่างไรดีนะ ให้วัวทั้งสามตัวนี้ แตกคอกันสักที โอ้ คิดออกแล้ว จัดการเลยสิ ข้าจะได้ฉีกเนื้อพวกเจ้าวัว กินอย่างอร่อยอร่อยให้หวานคอไปเลย ฮ่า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 โฮ โฮ
มอ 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 พวกข้าคือวัวตัวโต กินหญ้าแล้วร้องมอมอ งับ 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 มอ มอ
ฮ่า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  ข้าพูดดีๆให้มันตายใจ อ้าว สวัสดีครับคุณวัวที่รัก จะไปกันไหนเหรอครับ
มอ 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 พวกข้าจะไปอาบน้ำ เจ้ามีธุระอะไรกับพวกข้างั้นหรือ มอ มอ
โอ้ เปล่าครับ เปล่าครับ เชิญเลยครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ไม่นานวัวทั้งสามตัวก็ตายใจคิดว่าสิงโตจะมาผูกมิตรด้วยจริงๆ เลยคบเป็นเพื่อนด้วยความสนิทใจวันต่อมา
ฮ่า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  ทีนี้แหละ ชีวิตข้าจะได้กินเนื้อวัวสักที ตายซะเถอะ โฮ โฮ ฮ่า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  โฮ อิ่มจังเลย ฮ่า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 
และแล้วทุ่งหญ้าแห่งนี้ก็มีวัวหายไปทีละตัวทีละตัว เป็นเพราะเจ้าวัวหลงเชื่อคำพูดของสิงโต และปลายในวันนั้นชาวนาและลูกสาวก็ได้กลับมา พอทราบเรื่อง ชาวนาและลูกสาวเสียใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะลูกสาวเสียใจร้องไห้อย่างสะอึกสะอื้น โอ้ยวัว ไม่น่าไปหลงเชื่อคำพูดของสิงโตเลย พี่วั อันนิทานเรื่องนี้มีคุณค่า สอนเราว่าสามัคคีมีมากหลาย อย่าหลงเชื่อแยบยลกลอุบาย อย่างมงายพาตัวเราจะอับจน ใช้สติยับยั้งชั่งใจคิด อย่าปิดหูปิดตาถ้าฉงน แก้ปัญหาคาใจใส่กระมน อย่าหลงกลเหมือนเจ้าวัวจนตัวตาย ดั่งพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า สุขาสังฆสัตสามัคคี ความสามัคคีกลมเกลียวกัน ทำกิจกรรมสิ่งใดก็จะสำเร็จ และทำให้เกิดสุขได้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะจบลงไปแล้ว